วันนี้เราจะมาทำห่งเต๋าโจ๊ก หรือซุปถั่วแดง หลังจากคลิปที่แล้วเราทำจี๊หม่าหวู หรือซุปงาดำไปแล้วนะคะ ถั่วแดงที่นิยมปลูกในประเทศไทยมีสองชนิดค่ะ คือถั่วนิ้วนางแดง และถั่วแดงหลวง ในส่วนข้อแตกต่าง ถั่วนางแดงจะเด่นเรื่องมีธาตุเหล็กสูง แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ ส่วนถั่วแดงหลวงจะมีจุดเด่นเรื่องโปรตีนสูง และเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด ห่งเต๋าโจ๊กหรือซุปถั่วแดง วันนี้ทางไร่สีสันเราจะใช้ถั่วนางแดงมาทำค่ะ ห่งเต๋าโจ๊กจะมีส่วนผสม ห้า อย่าง ถั่วแดง หนึ่งร้อย กรัมแช่น้ำ หนึ่งคืน ข้าวสารเจ้า ยี่สิบ กรัมแช่น้ำ หนึ่งคืน เปลือกส้ม ประมาณ สิบ กรัม หรือ หนึ่ง ชิ้น น้ำตาลโอทึง เก้าสิบห้า กรัม น้ำสะอาด แปดร้อย มิลลิลิตร บวกเพิ่มอีก สามร้อย มิลลิลิตร ขึ้นอยู่กับว่าชอบข้นหรือไม่ข้นนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่ถั่วแดงและน้ำสะอาด แปดร้อย มิลลิลิตร ลงในหม้อนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มกันค่ะ เอาหม้อไปตั้งไฟ ใส่ข้าวสารเจ้าที่แช่น้ำหนึ่งคืนลงไปนะคะ คนถั่วแดงกับข้าวสารเจ้าให้เข้ากันนะคะ ปิดฝาหม้อ ต้มไฟปานกลางสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟปานกลางค่อนข้างอ่อน ต้มไปสักประมาณ ยี่สิบ นาที ดูว่าถั่วเริ่มนิ่มเล็กน้อยนะคะ พอที่จะปั่นได้หรือยัง ถ้าใช้ได้แล้ว ปิดแก๊ส แล้วก็ปิดฝาหม้อ อบเขาไว้ให้เขานิ่มขึ้น แล้วก็รอจนเย็น พอที่จะเข้าเครื่องโถปั่นได้ค่ะ ถั่วแดงนิ่มขึ้น อุ่นๆไม่ร้อนนะคะ เราไปปั่นได้เลยค่ะใส่เปลือกส้มที่เราแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงจนเปลือกส้มนิ่มนะคะ กวนไปเรื่อยๆไม่ให้ถั่วแดงติดก้นหม้อ เราจะใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อน เราทำปริมาณถั่วแดงไม่มากนะคะ ได้หม้อเล็ก เลยกวนไม่นานค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาที ได้เนื้อเนียนและข้นตามที่เราพอใจแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลโอทึงลงในหม้อเลยค่ะ ความหวานตามความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ อันนี้เราทำไม่หวานมากค่ะ คนเคี่ยวจนน้ำตาลละลายหมดนะคะ ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมทานมาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ตักไปก็ได้กลิ่นหอมของเปลือกส้ม แม่อยากทานไวๆแล้วล่ะค่ะ ไร่สีสันเราจะชอบความเนียนและความข้นขนาดนี้นะคะ ไม่เหลวจนเกินไปมีเนื้อให้ได้เคี้ยวสัมผัส ไม่หวานมาก กลิ่นหอมละมุนอ่อนๆของน้ำตาลโอทึง และทั้งรสและความหอมสดชื่นของเปลือกส้มด้วยค่ะ ห่งเต๋าโจ๊กหรือซุปถั่วแดง ขนมหวานของคนจีนกวางตุ้ง ทำง่ายๆ ลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยทีเดียวค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ